มาตำเครื่องก่อนเลยครับผม เกลือครับ พริกแห้ง ตำก่อนนะครับผม ตามด้วยมะแขวนนะครับ เม็ดผักชี เม็ดผักปอมมันเฮานี่ครับ ตำต่อครับผม กระเทียม ข่าครับ ตะไคร้ โขลกให้รวมกันให้ละเอียดครับผม หอมแดงใส่ครับ กับปีแกงนะครับ หั่นเนื้อเค็มเนื้อเด็ดเดียวนะครับผมที่เราเตรียมไว้ครับ แกงแคจิ้นแห้งครับ พักน้ำพริกไว้ก่อน หอมครับ ผักอีหูดครับใส่ผักอีหูดคุณตัวนี้ รสครับ รสดี น้ำปลาร้า ผักละผักแข ปอมเปอร์ครับใส่มะลุ้นหอมครับ โอ้หอมขนาด กดลมเท่าไปหน่อย พอดีเรียบร้อยครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม ก่อนกิน กับเปี๊ยบก่อนแกะหลังแก้วครับ แกงแคครับแกงแคจิ้นเค็ม จิ้นแห้งมันเหา ใส่ได้หลายอย่างครับ ตำกุ้งครับแล้วก็ผมมีใจ ใส่มะขามเปี๊ยะแอน ผักกับผมมี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมากันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ